สวัสดี วันนี้มี Yss เข้ามานะครับ เมื่อวานนี้ มาไม่ทันนะ Honda Lead เมื่อวานนี้ สิบ ชุด วันนี้เป็นคิวของ Adv นะครับ สามห้าศูนย์ นะครับ ตัวที่เป็นโช้คหน้า Upside Down นะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่น G-Sport นะครับ ก็จะมีสปริงมาให้ สอง ชุดนะครับสำหรับผู้ขับขี่ที่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ รูปร่างใหญ่หรือว่าใช้เป็นพาหนะสำหรับการท่องเที่ยวแล้วก็แบกสัมภาระค่อนข้างเยอะนะฮะ เราก็จะมีสปริงชุดสองนะครับ มา support น้ำหนักนะครับ สั่งชุดนี้เป็นชุดชุดคุ้มนะครับ ราคา เก้าพันสองร้อย นะครับ ไม่ทะลุหมื่นนะครับ ผมว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่าคุ้มราคานะฮะ งานรับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ ตอนนี้ปรับปรับ rebound ได้นะครับ ปรับ rebound ได้เนี่ยจังหวะ rebound เขาก็เสียงดีด้วยนะ แก๊ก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 อย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนสปริงนะครับ เพราะว่าลูกค้าให้โจทย์มานะครับ ให้น้ำหนักผู้ขี่ผู้ซ้อนมา อันนี้เป็นงานสั่งทำนะครับ งานสั่งประกอบ ก็เลยต้องอาศัยเวลานิดนึงนะครับ แต่งานของ Yss เนี่ย ข้อดีของเขาก็คือความรวดเร็วนะฮะ ผมสั่งประกอบไปเนี่ย ประมาณ สองสาม วันทำการนะครับ ถ้าไม่มีอุบัติเหตุอะไรเนี่ย ก็น่าจะสินค้ามาถึงมือนะครับ วันนี้เสียงดังนิดนึงนะ พอดีห้องทำงานผมเต็มเลยนะฮะ มีโช้คลื้ออยู่นะฮะ เป็นโช้คของรถวิบากนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวคงจะได้เห็นนะนะ อันนี้น่าจะเสียงรถบรรทุกก็เข้า <laughs> อันนี้น่าจะเสร็จก่อนแล้วก็ติดตั้งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนสปริงนะครับ อันนี้เป็นรถลูกค้าที่มาทำโช้คหน้ากับผมไปนะครับ โช้ค upside down เสร็จน้ำมันใหม่นะครับ ก็มีความนุ่มหนึบนะครับ เพียงพอสำหรับการท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวนี้จะทำการติดตั้งโช้คหลังนะครับ สนใจก็สั่งประกอบได้นะครับ มีทั้งสเปคโหลด แล้วก็สเปคความสูงเดิมนะครับ ในกรณีของสกูตเตอร์ adventure นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น ADV หรือว่า เอ็กซ์ เอ ดี วี นะฮะ ไม่แนะนำให้ลูกค้าเอาไปโหลดนะฮะ เพราะว่ามันจะเสียความเป็นสกูตเตอร์ adventure ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการประกอบสปริงนะครับ เป็นสปริงที่มีค่า K สูงกว่าตัว standard นะครับ เดี๋ยวถ้าลูกค้ามาติดตั้งแล้วก็เดี๋ยวผมจะรีวิว ในรถให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นสปริงทางเลือกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโช้คทรง piggyback นะฮะมี sub tank ด้วย นะครับ ปรับค่า preload ได้นะครับ แล้วก็ปรับค่า rebound ได้นะครับ ราคาระดับนี้ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคา ถึงจะไม่มีค่าไอการปรับ compression มาให้ก็ตามนะฮะ ผมว่าก็เพียงพอแล้วนะครับ สนใจสั่งซื้อได้นะครับ Banna Garage จำหน่ายโช้ค Yss ทุกรุ่นนะครับ สั่งประกอบได้นะครับ สเปคแปลกๆ น้ำหนักเยอะๆ อะไรเงี้ยนะครับ ลอง inbox มาคุยกันก่อน หรือจะไลน์มาคุยกันก่อนได้นะครับ ชอบก็ช่วยกันกดไลค์นะครับ Subscribe ในช่อง YouTube นะครับ กดรูปกระดิ่งนะ เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปใหม่ๆ ที่ทางช่องได้ทำการอัปโหลดขึ้นไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ Yss Adv สามห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้สีดำ สปริงดำ ดุดันนะครับ สวัสดีครับ